ในกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ในยุคของสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตนั้น เต็มไปด้วยความตึงเครียดในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ดีกว่าฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะในด้านของเทคโนโลยีอวกาศ แต่เมื่ออเมริกาสามารถส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สหรัฐก็ครองตำแหน่งในฐานะมหาอำนาจอันดับหนึ่งในอวกาศมาโดยตลอด จนกระทั่ง
การแข่งขันสำรวจอวกาศเป็นไปอย่างเข้มข้นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะระหว่างสหรัฐและจีน
จีน เป็นประเทศที่มี จี ดี พี อันดับสองของโลก ที่มาพร้อมกับการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศอย่างก้าวกระโดด เพื่อที่จะไล่ตามสหรัฐอเมริกาให้ทัน ตั้งแต่ความพยายามในการสร้างสถานีอวกาศเป็นของตัวเอง ส่งโรเวอร์ไปยังด้านมืดของดวงจันทร์ และล่าสุด ส่งยานอวกาศไปยังดาวอังคาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ท่ามกลางวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นทั่วโลก จีนได้ส่งยานอวกาศเทียนเวิ่นหนึ่งในจรวด Long March ไฟว์ ไปในเวลาไล่เลี่ยกับยาน Perseverance ของสหรัฐอเมริกา และยาน Hope ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เทียนเวิ่นหนึ่งที่แปลว่าคำถามสู่สวรรค์ เป็นภารกิจแรกของจีนที่จะเดินทางไปสำรวจดาวอังคาร ทั้งในส่วนของยานในวงโคจร และโรเวอร์ที่จะไปลงจอดบนพื้นผิวในภารกิจเดียวกัน ซึ่งไม่เคยมีประเทศไหนกล้าพอที่จะรับความเสี่ยงส่งยานโคจร ยานลงจอด และโรเวอร์ ขึ้นไปในภารกิจแรก ในขณะที่สหภาพโซเวียต มหาอำนาจที่ตีคู่สหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน ก็ได้ประสบความล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งในการส่งยานไปลงจอดบนพื้นผิวของดาวอังคาร ความพยายามของจีนจึงนับว่าเป็นภารกิจที่มีความทะเยอทะยานอย่างมาก หลังจากที่ยานเทียนเวิ่นได้เดินทางผ่านห้วงอวกาศเป็นระยะทางกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร ในที่สุดก็เดินทางมาถึงยังดาวเคราะห์แดง เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยตัวยานเทียนเวิ่นมีรายการการสำรวจยาวเหยียดตั้งแต่การโคจรรอบขั้วโลกของดาวอังคาร เพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบใต้พื้นดินของดาวเคราะห์ ซึ่งอาจบ่งบอกถึงการมีอยู่ของชั้นน้ำแข็งใต้ดินได้ อีกทั้งยังมีภารกิจในการเก็บข้อมูลจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ และสนามโน้มถ่วงของดาวอังคาร เมื่อถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สามเดือนหลังจากการมาถึงดาวอังคารของจีน ยานเทียนเวิ่นหนึ่ง ที่เป็นส่วนของยานลงจอด ก็ได้แยกตัวออกจากส่วนที่เป็นยานในวงโคจร เพื่อตรงดิ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารในบริเวณยูโทเปียแพนิเชีย ที่ราบทางตอนเหนือของดาวอังคารที่เชื่อกันว่าเป็นแอ่งหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง สามพันสามร้อย กิโลเมตร อันเป็นสถานที่เดียวกับที่ยานไวกิ้งสองของนาซาเคยไปลงจอดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และยังเป็นอู่ต่อเรือในจักรวาล Star Trek อีกด้วย การลงจอดบนดาวอังคารนั้นนับว่ามีความเสี่ยงสูงมาก ถึงแม้ว่าชั้นบรรยากาศของดาวอังคารจะเบาบาง แต่มันก็เพียงพอที่จะเผาไหม้ยานอวกาศได้ จึงต้องมีการออกแบบเกราะกันความร้อนที่ดี ซึ่งในขณะที่บรรยากาศเบาบาง ก็ต้องใช้ร่มชูชีพที่มีขนาดใหญ่มากในการชะลอความเร็ว และรวมไปถึงการใช้จรวดขับดันเพื่อลดความเร็วลงไปอีกขั้น จนกระทั่ง ยานเทียนเวิ่นหนึ่งสามารถลงจอดได้สำเร็จในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้จีนเป็นชาติที่สองหลังจากสหรัฐที่ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนดาวเคราะห์แดง พร้อมส่งสัญญาณภาพแรกกลับมายังโลก ผ่านยานเทียนเวิ่นที่อยู่ในระดับวงโคจรอีกทอดหนึ่ง โดยเราจะสามารถเห็นเส้นขอบฟ้าของดาวอังคารจากรูปได้อย่างชัดเจน และเช่นเดียวกับยาน Perseverance ของ NASA ที่มียาน Mars Reconnaissance Orbiter คอยถ่ายภาพจากวงโคจรของดาวอังคารไว้ ทำให้เราสามารถยืนยันการลงจอดของประเทศจีนได้ หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ทางการจีนก็ได้เผยภาพเซลฟี่ของยานจู้หรง โดยใช้เทคนิคการปล่อยกล้องไร้สายไว้กับพื้น ก่อนจะเคลื่อนโรเวอร์ถอยหลังกลับแล้วกดชัตเตอร์ โดยจะเห็นได้ว่าในภาพนั้นปรากฏให้เห็นธงชาติจีนได้อย่างชัดเจน โรเวอร์จู้หรงที่แปลว่าเทพเจ้าแห่งไฟตามคติจีน มีภารกิจให้สำรวจผิวดินโดยรอบบริเวณที่ลงจอด โดยมี Multispectral Camera ใช้ถ่ายภาพหลายสีของพื้นผิว เพื่อศึกษาชนิดของหินบนดาวอังคาร พร้อมหาร่องรอยของส่วนประกอบใต้พื้นผิวผ่านอุปกรณ์ยิงคลื่นวิทยุ ที่จะให้ข้อมูลนักวิทยาศาสตร์จีนบนโลก สร้างแบบจำลองพื้นที่สามมิติของดาวอังคาร ซึ่งจู้หรงและ Perseverance ของ NASA นั้น มีเทคโนโลยีหลายส่วนที่แตกต่างกัน ก็เพราะว่าทั้งสองประเทศมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป Perseverance มีระบบลงจอดที่เหนือกว่า เนื่องจากเลือกลงจอดณตำแหน่งที่ยากกว่า และจู้หรงมีมวลเพียง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เมื่อเทียบกับ Perseverance ที่หนักถึง หนึ่ง ตัน ทั้งนี้ก็เนื่องจากมีองค์ประกอบหลายส่วนที่ NASA ได้ติดไปกับยาน Perseverance เช่น เฮลิคอปเตอร์ Ingenuity แขนกลเพื่อเจาะหินแล้วเก็บตัวอย่างกลับมายังโลก ในขณะที่ภารกิจหลักๆของยานจู้หรง คือการวิเคราะห์สภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศของดาวอังคาร ณ บริเวณยูโทเปียแพนเชีย โดยทางองค์การอวกาศจีน ซี เอ็น เอส เอ คาดหวังว่าตัวยานจะสามารถดำเนินภารกิจได้เป็นเวลา เก้าสิบ วันบนดาวอังคาร ความสำเร็จของจีนนั้นนับเป็นก้าวแรกที่สวยงามบนดาวเคราะห์แดง สามารถก้าวผ่านมหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียตและสหภาพยุโรป จนเป็นชาติที่สองที่สามารถลงจอดบนดาวอังคารได้สำเร็จ และเมื่อไม่นานมานี้ ทางการจีนและรัสเซียก็เพิ่งมีประกาศความร่วมมือในการสร้างสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย จีนจึงนับว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าจับตามองในการแข่งขันทางอวกาศครั้งใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะสามารถก้าวทันสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่นั้น ก็คงเป็นคำถามที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป